ขณะนี้ผมอยู่ที่ สวนมะม่วงนบางพระเอง ผมเดินไปเดินมาทั้งวัน ผมไม่ได้สังเกตเห็นถึง มะม่วง นายทั้งเหลือง ทั้งเนียน นายรอดมาได้ยังไง นายพ้นสายตาจากฉันไปได้ยังไง เอาละ วันนี้ฉันจะไม่ปล่อยนายไว้ เพราะว่านายจะเน่า ฉันจะหยิบ นายมาชิมเดี๋ยวนี้เลย ขณะนี้ผมได้สอยเจ้านี่ลงมาแล้วอยู่ที่มือผม แล้วก็นี่อาวุธที่ใช้ในการปอก ผมจะลองชิมดูชิมเนื้อ ของเจ้านี่ดูว่ามันจะรสชาติยังไง ผมจะ ฝานเนื้อมันออกมา อย่างนี้ ผมก็จะลองชิมดู อืม รสชาติ นายมันน่าอัศจรรย์ใจดีจริงๆ อร่อยขนาดนี้นายอยู่รอดมาได้ยังไง ดูสีของมันสิ มันน่ากินมากเลยนี่ข้าวเหนียวมูนมานี่ แหลมเลย นี่ผมจะพาให้ดู ฝากไว้ด้วย แค่นี้แหละ